คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็มาจากสำนักมาตัวคร่าล้าน%แล้วก็สำนัก @ น้องใหม่นะครับใช้เป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 กุมภาพันธ์ 2564 ที่จะถึงนี้นะครับเราไปดูสำนักแรกกันเลยครับ ก็เป็นสำนัก @ น้องใหม่ครับมาแรงมากครับสำนักนี้นะครับแอดได้ข้อมูลก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมเลยนะครับ 16/12/64 รัฐบาลไทยนะครับบอกว่าวิ่งรูด 6 7 ครับท่านผู้ชมครับมี2ตัวนะครับเลข 7 กับเลข 6 แต่ฟันที่เลข 7 นะครับแล้วก็ชุด 2 ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล 10 ชุดนะครับได้แก่ 71 72 73 74 76 46 62 96 68 75 ครับระวังเบิ้ล 66 แล้วก็ 77 นะครับก็เป็นเลขวิ่งรูดนะครับแล้วชุด 3 ตัวให้มาทั้งหมดทั้งมวล 4 ชุดนะครับได้แก่ 5 6 7 7 6 9 4 6 7 7 4 5 ครับท่านผู้ชมครับชุด 2 ตัวชอบบนวางบนชอบล่างลงล่างกันได้เลยนะครับชุด 3 ตัวก็ 6 ประตูกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับที่ FC ถามหากันนะครับแอดเจอข้อมูลก็รีบนำมาฝากเลยนะครับ 16/12/64 มาตัวคร่าล้าน%วิ่งบนล่างนะครับเลข 6 กับเลข 7 อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับไปชนกับ @ น้องใหม่พอดีนะครับ @ น้องใหม่ก็ให้วิ่ง 7 กับ 6 ตัวนี้มาคร่าล้าน%ก็ 6 กับ 7 อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับชนกันพอดีเลยนะครับชอบส่วนตัวนะครับได้แก่ 2 6 8 3 6 7 2 6 6 2 5 6 และ 7 6 4 ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวล 5 ชุดด้วยกันนะครับชุด 3 ตัวนะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 กุมภาพันธ์ 64 ที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ